คุณสามารถแสดงความคิดเห็นก็ได้ ไม่แสดงความคิดเห็นก็ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณเห็นผลประโยชน์ของสังคมยังไง เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันมีชื่อเสียง
อยากจะให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
จะต้องพูดในสิ่งที่สมควรพูด
อย่าด่าทอหรือต่อสู้กันเอง
พูดเพื่อพัฒนา สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้จะบอกว่าจึ้งมากวันนี้รายการที่เรามาออกกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ของเขากำลังบูมที่สุดในสามโลก นั่นคือรายการ Mong Te Lu นะคะ ซึ่งจะบอกได้เลยว่าวันนี้นะคะรับบทเป็นมิสแกรนด์พยากรณ์แทนพี่แพมของเราเนาะเพราะเนื่องจากว่ามันรองใช้เวลานานกว่ารับดีแจกแรกก็เลยไม่มาก็เลยเออรับบทเป็นพิธีกรเอง แล้วก็แขกรับเชิญในรายการ Mong Te Lu ในวันนี้ก็คือดิฉันเองนะคะทุกคนซึ่งเปิดไพ่เองตอบคำถามเองพูดเองตอบเองแต่ถามว่าอ่าดูไพ่ทาโร่เป็นหรือเปล่าก็
อย่าหาทำนะคะ แม่หมอมาแล้วแบบงงๆ
อ๋อก็คือแบบตั้งจิตตั้งใจมาตั้งนานว่าอยากจะเป็นพิธีกรเองก็เลยมาถึงก็ไปดึงตัวพี่เข้ามาก็เลยแบบว่าพี่หนูจะยึดรายการข่าว
อ๋อ อ๋อ ได้ข่าวว่าเดี๋ยวก็ได้เป็นพิธีกรแล้วนี่อุ้ยยอมมากนะจ๊ะเก่งมากแต่วันนี้เราต้องมาดูดวงกันว่าเฮ้ยไอ้ที่แบบว่ามีข่าวลือว่าน่าจะมีรายการเป็นของตัวเองแล้วแบบได้เป็นพิธีกรอะไรแบบนี้จะจริงหรือเปล่าแล้วจะรุ่งไหมเดี๋ยวเราไปดูดวงกัน
ขอบคุณค่ะ โอเคเลยค่ะ
โอเค เอาละค่ะเราก็พร้อมที่จะดูดวงกันแล้วนะแต่ว่าก่อนที่จะมาเปิดพื้นดวงของน้ำต้องถามก่อนว่า
แว่
อ่า ทำไมแบบคุยกับนางแล้วแบบคุยซีเรียสไม่ได้อ่ะนางเป็นคนตลกอ่ะ
โอ้ยเราก็อย่าไปซีเรียสเนื่องจากว่าเราก็แบบต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะ
เอ อ
happiness อย่างเงี้ย
แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วว่าการเปิดดวงอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับแบบสปิริตข้างนอกหรือแบบอะไรมันเกี่ยวข้องกับจิตใต้สำนึกของเราว่าคิดอะไรอยู่แล้วบางครั้งอ่ะเราอ่ะหยุดได้ไหม <laughs> ฉันไม่มีสมาธิพูดเลยเนี่ย
โอเคโอเคค่ะโอเคเดี๋ยวจะอยู่เงียบ
เออ เอาใหม่นะคะ <laughs> ก็คือว่าเราต้องการจะคิดถึงไหนแล้วนะนี่คือแบบเบลอหมดแล้ว
ๆอยู่ที่สปิริตของตัวเราเองเนี่ย
เออมัน ใช่มันอยู่ที่จิตสำนึกของเราว่าแบบว่าต้องการที่จะตอบอะไรเราต้องการที่จะบอกสถานการณ์อะไรที่มันใกล้ๆเพื่อที่จะเตือนหรือบอกปัญหาหรือว่าแนะนำเราคือว่าเดี๋ยวเราจะมาสับไพ่กันตามอายุตัวเองอะสับเป็นไหมสับเป็นอยู่แล้วแหละอะไม่ต้องถาม
ใช่
<laughs> อ่าฮะเล็บสวยมาก
หกเจ็ดแปดเก้า แบ่งเป็นสามกอง
อือหือ
อันหนึ่งนะคะ
อืม
ตรงนี้ดีกว่าได้
โอเค
ตื่นเต้นมากเลยนะคะเนี่ย
อ่าชอบกองไหนให้กองนะเรียงใหม่
หนูชอบอันที่เยอะเพราะหนูเป็นคนเยอะมาก
<laughs> ไม่ต้องบอกก็รู้
โอเคค่ะอันหนูตั้งตรงนี้ด้วยเยอะแปลว่าสวยเยอะไว้ก่อน
<laughs> เนาะ จู นะคะใช้มือที่ไม่ถนัดเหมือนเดิมหยิบมาสิบใบแต่ว่าขอความกรุณาตอนนี้ทำสมาธิให้นิ่งๆหน่อย
ได้ได้ได้หนูจะเป็นคนที่นิ่ง
ไม่เชื่อ
นิ่งที่สุดในโลก สิบอุ้ยสมาธิหนูดีกว่าสอบปลายภาคอีกเนี่ย
<laughs> โอเคค่ะท่านผู้ชมไพ่ใบแรกนะคะของน้ำสถานะปัจจุบัน
ได้อ่ะ
Queen of Wands นะคะใบที่สอง
เฮ้ย
Nine of Wands เก้าไม้เท้านะคะก็แปดเหรียญนะคะ Eight of Pentacles แล้วตำแหน่งต่อไปมาดู Queen of Wands โทษนะคะ Queen of Cups รู้สึกว่า Queen เยอะจังเลย
ค่ะ Queen
เธออยู่แต่กับพวก Queen เหรอช่วงนี้อ่ะ
นี่ไงคุณแม่ก็เป็น Queen
โอ้ยเอาอ่ะแต่ว่าคุณแม่ต้องเป็น Queen of Cups เพราะว่าสวยมากเลยดูสิ
เว้ย
เฮ้ย
สวย
อ่ะแล้วก็ผลรวมสรุปไพ่ก็คือเก้าถ้วยนั่นเองค่ะตอนนี้ Queen of Wands ต้องบอกเลยว่าเอาจริงๆแล้วตามชื่อเลยเนาะ Queen อ่ะก็คือ Queen ก็คือตำแหน่งหน้าที่อะไรบางอย่างที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ คนที่ได้ Queen of Wands เนี่ยส่วนมากแล้วเป็นคนที่ในเรื่องของการงานก็ดีเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าความโดดเด่นในเรื่องของหน้าตาการงานอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่นมี passion ค่อนข้างสูงแล้วเป็นผู้หญิงที่มีความโชคดีมากเพราะว่ามีแมวดำอยู่ตรงนี้นะมีแมวดำแมวดำก็คือเป็นลักษณะของความโชคดีในชีวิตที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานแล้วก็มาจากความเก่งของตัวเองด้วยนะต้องยอมรับเลยว่าสถานะปัจจุบันตอนนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆในเรื่องนี้ทีนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนรอบข้าง
มีแมวดำด้วย อืม อืม
คือเราอะดีทุกอย่างแหละแต่ทีเนี้ยเรื่องของการงานอะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราค่อนข้างเหนื่อยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เอ่อเหมือนเราต้องการที่จะปรับแก้ปรับเปลี่ยนให้มันดีมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะมีความพัฒนาในบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอนาคตนะคนที่ได้ไพ่สี่เหรียญส่วนมากแล้วอะคือจะไม่ค่อยอยากจะควักเงินที่เป็นของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะถ้าคนอื่นควักได้นี่ก็ได้ใบนี้บ่อยๆเพราะว่าถ้าหากว่าเราสวยมากนะคะเราก็จะไม่ใช้เงินตัวเองไม่ได้เราต้องเก็บนะคะ
เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรรู้ไหมคะ
อะไร
ขี้เงี้ยวค่ะ เหนียวเนาะ
<laughs> แต่ที่รู้ๆนี่งานวิกเราต้องเข้ามาแล้วนะ
ใช่ต้องแพ้ความ glitter ดาวสักล้านดวงบนหน้าเขาของความแดงอมชมพูจมูกเขาก็มีปัดออนสีชมพูเบาๆเว้ย
จริง จริงๆคือเดี๋ยวต่อไปต้องมีเข้ามาอีกจะแบบว่าเต็มห่น้าเลย
ใช เอ้ย
สวยๆโอเคค่ะต่อ
โอเคค่ะ
ทีนี้อ่ะคือโอเคเรื่องสี่เหรียญเนาะแล้วก็ทีนี้มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างในอนาคตมันเป็น situation ที่เหมือนเราจะต้องต่อสู้ดิ้นรนกับบางสิ่งบางอย่างมันมีการแข่งขันมันมีอุปสรรครอบด้านที่เกี่ยวข้องกับการงานหรือว่ามีงานเยอะนั่นเองแต่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับอะไรบางอย่างที่ต้องต่อสู้อ่ะส่วนในเรื่องของพื้นฐานชีวิตเราอ่ะเหมือนจะได้ ทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานที่แบบมันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆในอนาคต แต่เป็นเรื่องเดิมๆเพราะว่าไพ่แปดเหรียญอะมันเหมือนนั่งทำแล้วผลิตเงินแล้วมันเป็นอะไรที่ทำเดิมๆแต่ว่า
โอเค
happy อิทธิพลของคนรอบข้างทำให้เราเครียดอะตอนเนี้ยแล้วอิทธิพลอะมันแบบว่า King of Swords อะ King of Swords ก็คือจะเป็นลักษณะคนที่อาจจะอาจจะบังคับอาจจะแบบทำให้เรากดดันอยู่เรื่อยๆแต่ทีนี้ไพ่สรุปนะคะกำลังบ่งบอกว่าไพ่เก้าถ้วยเนี่ยคนที่จะได้ไพ่ใบนี้ส่วนมากนะเป็นคนที่
เครียดเนอะพี่แพมเนาะ
ดูเหมือนจะดูเหมือนจะนะมีครบไปซะทุกอย่างแต่จริงๆไม่ได้ครบแต่ว่าเหมือนแบบเขาก็ค่อนข้างที่จะพึงพอใจกับสิ่งที่มีแต่บางครั้งว่ามันมากเกินความเป็นจริงทีนี้เดี๋ยวเรามาถามแบบเจาะจงเลยดีกว่า
สักเท่าไหร่ อ่ะแรกที่หนูอยากจะถามแล้วก็รู้ก็คือเรื่องที่รุ่มร้อนมีเปลวเพลิงเปลวไฟอยู่ในร่างกายแล้วก็จิตใจแต่ไม่ใช่เรื่องราวแต่ว่านะไม่ใช่เรื่องราวไม่ใช่เรื่องราวก็อยากจะรู้ว่าการมงการเมืองของไทยแลนด์เนี่ยมันจะหยุดอยู่ตรงไหนผลลัพธ์ของมันน่ะทุกคนพอใจหรือเปล่า
อืม เออ เออ อะไรเรื่องอะไร ทุกคนในประเทศไทยพอใจหรือเปล่า
ส่วนมาก
Oh my god ก่อนจับก็นึกถึงสถานการณ์บ้านเมืองอยากจะรู้ช่วงไหน
What is it ค่ะ เอาปีหน้าดีกว่า
อ่าปีหน้า
เอาปีหน้า
นึกถึงบ้านเมืองด้วยค่ะ
นึกถึงบ้านเมืองไม่หนูนึกถึงตลอด
นึก นึกถึงบ้านเมืองเลยตอนนี้
ใบนี้มันดึงดูดสายตาหนูจริงๆ
มันมีสองฝ่ายอะ
โอ้
มีแบบนี้กับแบบนี้อะเราจะไม่พูดถึงสีได้ไหม
เราจะไม่พูด color อ่ะ we never talk about the color baby ทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่ความผิดพวกเรานะคะความผิดไพ่ไพ่บอกมาความผิดไพ่เนาะโทษไพ่จะตีก็ตีไพ่
กลัวแล้ว มันยังคงมีสองฝ่ายแต่มีฝ่ายหนึ่งที่ได้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้อะไรเลยก็ดูตามไพ่อะคือมันมีความเป็นสองฝ่ายแล้วนี่คือตราชั่งที่มีความยุติธรรมแต่มันไม่มีความยุติธรรมอะค่ะเพราะว่าอีกคนนึงอะได้ไปเต็มๆนะคะแต่ว่าฝั่งเนี้ยไม่ได้อะไรเลยอะเพราะฉะนั้นก็บอกเลยว่าไพ่หกเหรียญคือความไม่ยุติธรรมค่ะ
อ่ะ
มันคนนี้ขอแล้วขออีกไม่ได้น่าสงสารแต่คนนี้ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ตามหลักแล้วเขาชื่อประหยัด
ค่ะ
ประหยัดเขาชื่อประหยัดพี่ผู้ช่วยถูกประหยัดคำดาว
<laughs> ช่วยด้วย
ช่วยด้วยเอาเอานิสาวเวทอ่ะนี่คลองแล้วโดดลงดีกว่า
พี่ขนลุกไหมพี่ขนลุกไหมพ่ายขนลุกมากอะพี่ แล้วสีเสื้อ อ่าไม่เป็นไรเอาเป็นว่ามีคนได้และคนไม่ได้ค่ะตามนั้นค่ะตามนี้นะคะ
อื
จนถึงปีหน้าเลยมีคนได้แล้วก็ไม่มีคน
มจนถึงปีหน้า
มีคนขอแบบนี้ไม่ได้อะไรเลย
จนถึงปีหน้าตลอดกาลและนานเทินเนาะ ปีหน้า
เฮ้ย
อีกอันหนึ่ง
เฮ้ย
ทำไมรุ่มร้อนไม่ใช่คนนี้นะคนนี้ที่รุ่มร้อน่
ไม กูไม่เกี่ยวเลยตอนนี้
กูไม่เกี่ยว คือตอนนี้เรามีสถานการณ์สถานการณ์หนึ่ง
อืม
ซึ่งคนที่มาจาก High Society เนี่ย เขายังไม่ได้รับ กับผลลัพธ์ที่เขาได้ทำซึ่งหนูอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงป่ามงป่าไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่เนาะป่ามงป่าไม้ที่เขาได้ไปไปไปถากไปถอนไปผงไปเผาเขาไปอยู่ในพื้นที่นั้นซึ่งมันไม่ใช่ของเขา เขาจะได้รับผลที่เขาทำมาหรือเปล่า
อ่าโอเคค่ะลองดูนะคะนึกถึงหน้าเขาด้วย
ไม่ได้รับไม่ได้นอนแล้ว ที่ทำพิษไปอาจจะได้หรือเปล่า
ได้ค่ะ
เลยกว่าได้มงละพี่
คือคือต้องบอกเลยว่าได้ทั้งในเรื่องของสุขภาพจะแย่มากทั้งด้านจิตใจสุขภาพกายสุขภาพจิต
เจ็บปวดนะเนี่ยหัวใจโดนแทง
เจ็บปวดหลายอย่างมากอุ้ย
คืนมันลงไป
แต่ว่าจะบอกว่าไพ่สามดาบมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะมันคือความปวดหัว ความที่ทำอะไรก็ไม่ขึ้นไปหมดเลยอะมันมันแย่ไปหมดเลยอะเพราะฉะนั้นเขาจะได้รับอะไรบางอย่างที่ไม่ดีค่ะ
เขาสมควรได้รับ เรื่องนี้เขาสมควรได้รับที่สุดในสามโลก
ภาษาใต้
เวรกรรม จ้ะ
เวรกรรม
อันนี้คืออะไรคะหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกไม่ใช่
เนอะ
อันนี้คือดาบซึ่งโดนแทงที่หัวใจเจ็บเนี่ยตามจริงแล้วได้รับกับผลที่เขาได้ทำไปซึ่งนี่ปลื้มจิตปลื้มใจมากที่ผมรับออกเป็นแบบนี้
เออ
ก็อยากจะรู้ว่ารายการของที่พัชรพรจะเป็น คือมันจะปังปุริเย่แล้วก็เวลาไปไหนมาไหนคนต้องพูดถึงรายการเราหรือเปล่าหรือว่า
ภายในปีหน้านะ
ภายในปีหน้า
มาอยากรู้ มันจะปังปุริเย่ภายในปีหน้าไหมหรือมีอะไรบางอย่างโอ้ยดีมากเลย โอ้ย ดูเวอร์
พี่หนูขอออกไปคิดนอกห้องได้ไหม
รายการมันครบสมบูรณ์แบบอะมันดีไปหมดเลยอะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยเธออาจจะไม่ได้แบบอยู่แค่ประเทศไทยนะเนี่ยแล้วก็ไพ่ใบนี้ส่วนมากมันจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยเพราะฉะนั้นน่ะทำเกี่ยวกับต่างประเทศก็โคตรขึ้นนะ
The world is it the world ทั่ว โคตรขึ้นเลย
เอ อ
โอ้ยพี่หนูสบายใจ
อาจจะแบบร้านอาหารหรืออะไรที่ทำมาจะแบบต่างประเทศร้านนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ย
อ่ะฮัลโหลเอาอะไรนะคะ
คือดีมากอะมงเตลูของกูจะดีกว่าแบบนี้ไหม
พอได้
อันนี้นะคะมันจะเป็นไพ่ที่ไม่เครียดละไม่มีสามดาบไม่มีหัวใจนะแล้วก็ไม่มี
มีระเบิดแทน
มา อันนี้เป็นภาษาอังกฤษอ่านเลยแปลเธอภาษาอังกฤษเก่ง
อืมอืมตายพี่ เดี๋ยวเขาก็รู้ว่าหนูโง่ Trust the process and be patient. Becoming cannot be rushed. Change is beautiful.
ตรงกับชีวิตไม่ถามจริงๆตรงมากก็คือขอแบบอนุญาตแปลนิดนึงนะคะ
เออตรงมากอันเนี้ยอันนี้ตรงมาก
เขาบอกว่า
นี่คือแบบอยู่เนี่ยพี่
ให้เชื่อมั่นใน process การเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างต้องใจเย็นๆ
Calm down baby
ใจล่มๆตา
ใจลมลมตา
เออ ใจล่มๆตะนุย
ใจลมลมตาหนุ่ย
<laughs> Becoming cannot be rushed ก็คือการที่จะเป็นอะไรสักอย่างอะคุณจะมาเร่งรีบไม่ได
รีบไม่ได้เราจะรีบไม่ได้
้ เออ รีบไม่ได
อืม ต้องเดินแบบตาตองยอนไป
้ เออ <laughs> เขาบอกว่า change is beautiful การเริ่มต้นเปลี่ยนอะเหมือนเป็นผีเสื้อจากดักแด้ก่อน
การเปลี่ยน
จากดักแด้ใช่ไหมมาเป็นผีเสื้อที่สวยงามมันใช้เวลานะ อ่า มีช่องทางอะไรจะฝากไหม อย่ามัวแต่กินตัชฝากช่องทางก่อน แล้วก็ผลงานตัวเองด้วย
สุดท้ายที่สุดแล้วก็มาถึงตอนที่เราต้องฝากผลงานของตัวเองนะคะ
อือหือ
ซึ่งอยากจะบอกว่าถ้าใครจะติดตามหนูพัชรพรก็มีหลายช่องทางมากไม่ว่าจะเป็น
อือหือ
Facebook Instagram ซึ่ง Facebook นี้ก็คือน้ำจันทรประดิษฐ์
อืม
แล้วก็ ไอ จี ก็จันทรประดิษฐ์น้ำอ๋อไม่ใช่น้ำจันทรประดิษฐ์เหมือนกัน
อืม อ่ะ
ถ้าใครอยากดูหรือว่าว่าว่าติดต่อยังไงก็ดูด้านล่างนี้ได้เอาเดี๋ยวเป็นหน้าที่พี่เขาแหละไปติดเอาเอง
เอออ่าโอเค
เป็นด้านล่างเนาะค่ะใช่แล้วก็ตอนนี้ก็ติดตามอีกก็คือเพจ
อืม
Miss Grand Thailand
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok เขาก็มีเอ้ยหนูก็มี TikTok TikTok เขาก็มีทวิตตรง Twitter เขาก็มีก็ตอนนี้คือเราสั่งสรรค์สิ่งที่สุดปังอลังการเวอร์ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยให้กับคนทั่วโลก
เออ อืม ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ร้านชอเชอร์คอฟมากๆเลยนะคะสำหรับอาหารอร่อยๆ แล้วก็สำหรับสถานที่ต้องบอกเลยว่าแบบเย็นสบายมากเลยข้างในนี้นะคะ แล้วก็เอ่อใครที่อยากจะมาชิลแล้วก็มาทานอาหารอร่อยๆนะคะ สามารถแวะมาได้เลยนะคะ
มานอนได้มานอนได้มีโต๊ะ
มานอน <laughs> มีทีวีมีทุกอย่างเลยจริงๆ
นอนได้ มีทีวงทีวีมีแอร์เอาผ้าห่มมาด้วยนอนได้
<laughs> ค่ะ ก็สามารถมาที่ชอเชอร์คอฟได้เลยนะคะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะคะ จนถึง หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะทุกวันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปิดรายการของเรานะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ติดตามแฟนเพจ Mong Te Lu ของเราด้วยสำหรับใครที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกับแพมนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ
กินต่อดีกว่า
About to eat
อืมกิน แล้วกินต่อ
we have to eat now.